อดทนหน่อยนะครับ เพราะคลิปนี้ทุกคนก็ยังอยู่กับ adizero adios Pro สี่ อีกสักคลิปแล้วกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่าแล้วกัน การเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่ผ่านการใช้งานเอาคู่นี้ก่อนเนาะผ่านการใช้งานเจ้า Adidas Adizero Adios Pro สี่ มาแล้ว ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า กิโลแล้วนะ คู่นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าก็รู้จักนะครับ จูนกับมันมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ confirm ก่อนเลยว่าเป็นรองเท้าที่ดีแหละ เป็นรองเท้าที่ดีของปีที่ผ่านมา แล้วก็ต้นปีนี้แน่นอนนะครับ เป็น best อีกหนึ่งคู่เลยนะครับ แต่ทีนี้มันมีหลาย ๆ อย่างครับ มีหลาย ๆ อย่างที่ผมคิดว่ารู้สึก เอ๊ะอ๋อเอะอะไรอย่างเงี้ย คือมีไม่ใช่ไม่มีนะครับ เพราะงั้นคลิปนี้ผมเลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เฉพาะเรื่องที่เราควรต้องรู้ เรื่องที่เราควรตั้งข้อสังเกตเอาไป ห้า ข้อแล้วกันเกี่ยวกับเจ้าตัว Adidas Adizero Adios Pro สี่ คู่นี้ว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อแรกนะครับเราเริ่มจากเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องไซส์นั่นเองนะครับสำหรับไซส์นะครับ ผมยังยืนยันครับว่าเจ้า Adios Pro สี่ เนี่ยจำเป็นจะต้องบวกไซส์ครับ บวกสัก ศูนย์จุดห้า นะ บวก ศูนย์จุดห้า มีอยู่ สอง เหตุผลนะครับ ข้อแรกเลยก็คือตัวหน้าเท้าเนี่ยครับ หน้าเท้าเนาะนี่สองสีขิงไปสินะครับ ตรงหน้าเท้าบริเวณกลางเท้าตรงเนี้ยมันเรียวแล้วก็แคบกว่านะครับ พอดีผมไม่มี Pro สามแล้วเนาะ Pro สามขายทิ้งไปหมดแล้วอะ Pro สามมันจะรู้สึกว่าด้านหน้า toe box อะไรเนี่ย จะป่องกว่ากว้างกว่าใส่แล้วรู้สึกว่ามีพื้นที่มากกว่า แต่ของ Pro สี่เนี่ยจะออกแบบให้เรียวแล้วก็แคบกว่านะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้รู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยมันกระชับฟิตขึ้นในเมื่อใส่ไซส์เดียวกันนะ ถ้าใส่ไซส์เดิมเทียบกับ Pro สามนะครับ มันจะรู้สึกว่ากระชับแล้วก็บีบตรงกลางนะครับ ไม่พอนะครับที่ผมอยากให้เพิ่มเนี่ยเพราะว่าด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยอาจจะก้ำกึ่งนิดหน่อยนะครับ ก็คือถ้าใส่ตรงไซส์เดิมเนี่ยหน้ามันจะสั้นกว่า น่าจะสั้นกว่า Pro สามนิดนึงนะครับ น่าจะสั้นกว่า Pro สามนิดนึง แต่ถ้าเพิ่มไซส์มันก็ยาวกว่า Pro สามนิดนึงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นมันอาจจะไม่ได้พอดีซะทีเดียว แต่ผมแนะนำครับว่าผมมีตัวอย่างหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมยกตัวอย่างพี่หนุ่ม Runner Journey แล้วกันนะครับ พี่หนุ่มเอาเจ้าตัว Pro สี่ นี่พี่หนุ่มสีนี้เนาะ พี่หนุ่มเอา Pro สี่ ไปวิ่งที่ฟูจิมาราธอนมา ปรากฏกลับมาปุ๊บถอดเล็บเลย เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากมันสั้นกว่าปกติแล้ว พอเวลาวิ่งยาวๆ วิ่งไกลๆเนี่ย เล็บเท้ามันจะเทครับ โดยเฉพาะรูปทรงเนี่ย มันจะเป็นทรงที่แบบเทหน้าอยู่แล้วนะครับ เวลาเราลงเท้าปุ๊บเนี่ย เท้าเราต่อให้ล็อกข้อเท้ายังไงก็เถอะ มันก็จะมีจังหวะที่แบบนิ้วไปชนด้านหน้านะครับ และ Pro สี่เนี่ยเมื่อสั้นกว่าปกตินะครับ แล้วนิ้วไปชนหน้าบ่อยๆเนี่ยแน่นอนครับม่วงหลุดกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผม confirm นะ ผล confirm หรือแม้กระทั่งคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าวิ่งสั้นๆล่ะเอามาวิ่งห้าโลสิบโลผมว่าก็เพิ่มครับเพิ่มไซส์สบายนะเพราะว่า หน้าเรียวขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็สั้นลงกว่าเดิมนิดนึงด้วยปัญหาส้นหลุดไม่มีเชื่อผมนะครับล็อกข้อเท้าดีๆตัวนี้ทำการล็อกข้อเท้าตัว heel counter ได้ดีกว่า Pro สามแบบชัดเจนนั่นเองนี่ข้อแรกนะ ข้อที่สองที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับก็คือเรื่องส้นเท้าครับ Pro สามเนี่ยผมเจอปัญหาเกี่ยวกับส้นเท้ากระดกนิดหน่อยปัญหาสำหรับผมนะส้นเท้ามันยกนิดหน่อยนะครับแต่ Pro สี่เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องส้นเท้ากระดกนะครับแต่ที่ผมให้ตั้งข้อสังเกตคือเรื่องอะไรครับ ตรงนี้ เนาะตอนแรกก็ไม่ได้ ไม่ได้สังเกตมากอาจจะด้วยความแบบเห่ออินกับของใหม่นะครับแต่ก็มีแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับแฟนช่อง YouTube แหละครับมาคอมเมนต์ให้ลองสังเกตดูนะครับแล้วผมก็เอ่อไปสอบถามนะครับว่าเออมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับส่วนนี้หรือเปล่าปรากฏว่า ปัญหาเนี่ยมันงุ้มครับ สังเกตว่าตรงบริเวณเนี้ยมันงุ้มเข้าหาเอ็นร้อยหวายนะครับเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยไม่เจอปัญหาแต่ก็รู้สึกครับรู้สึกว่าเจ้าตรงบริเวณหลังเท้าตรงเนี้ยมันมีการกดกดตัวเอ็นร้อยหวาย ขณะวิ่งบ้างนะต้องบอกก่อนคู่นี้ผมวิ่งนานสุดประมาณชั่วโมงกว่าก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะครับแต่รู้สึกเนาะเพราะนั้นมีเพื่อนๆหลายๆท่านโดนกัดเหมือนกัน อาจจะไม่ได้กัดครับแต่ เรียกว่ามันมาดันนะครับเพราะว่าสังเกตว่าตัวออกแบบเนี่ยมันจะงุ้มโค้งเข้าหาเอ็นร้อยหวายนะครับก็ต้องสังเกตข้อนี้ตรงตรงจุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใส่ถุงเท้าหนานิดนึงนะครับแต่ว่าถุงเท้าที่ผมใช้งานอยู่ในชีวิตประจำวันก็เป็นถุงเท้าที่มันมีความหนานุ่มอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Excelix ตัว Personal Base นะครับหรือว่าจะเป็น Features เนี่ยมันมีความหนาแล้วก็นุ่มอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่รู้สึกมากแต่ก็รู้สึกครับว่ามันมากดแต่ไม่ได้เจ็บอะไรนะแต่หลายๆคนก็ต้องระวังตรงนี้เพราะว่าอะไรครับรูปเท้าบางท่านการวางเท้าลงไปเนี่ยรูปเท้าบางท่านอาจจะแบบเอ้ยเอ็นหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีส่วนที่ทำให้เจ้าตัวเนี้ยไปกดตัวเอ็นร้อยหวายแล้วเกิดอาการบาดเจ็บได้ ก็เป็นข้อที่สองครับให้ระวังตรงนี้ที่มันอาจจะมาโดนเอ็นร้อยหวายแล้วเกิดอาการระคายเคืองหรือบาดเจ็บนั่นเอง ข้อที่สามนะครับที่ควรตั้งข้อสังเกตหรือระวังนะครับนั่นก็คือ แถบสีแถบลายหลุดล่อนนะครับอันนี้ขออนุญาตอ้างอิงครับพี่บอยจากช่อง The Running Boy นะครับแล้วก็ไม่ใช่พี่บอยคนเดียวนะมีหลายๆท่านด้วยครับผมดูในเพจเนาะก็เจอปัญหาเหมือนกันเกี่ยวกับตัวแถบเนี่ยมันเผยอมันหลุดเนาะ แต่เท่าที่ผมใช้ดูเนี่ยมันแนบสนิทแบบยังไม่มีปัญหาเลยนะครับก็ อาจจะไม่ได้ต้องกังวลขนาดนั้นนะครับบางทีผมว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวกับ การ คิว ซี หรือว่าเหมือนคล้ายๆรถยนต์นะครับ รถยนต์ผลิตออกมาสักประมาณ หมื่น คันแสนคันเนี่ยอาจจะเจอบ้างสัก สิบ คันร้อยคันก็เป็นไปได้นะครับ เช่นเดียวกันผมว่าก็อาจจะมีผลนั่นเองนะครับ หรือในส่วนอื่นๆเกี่ยวกับการดูแลแต่อย่างของพี่บอยเนี่ยพี่บอยนี่เป็นตั้งแต่วันแรกๆเลยนะ ผมว่าก็อาจจะไม่ได้มีเกี่ยวกับตัวการเก็บรักษาอะไร ไม่น่าจะมีผลแต่จะบอกว่าถ้ากังวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามเนาะถ้ากังวลถ้าเห็นภาพแล้วตกใจเฮ้ยกลัวจังเลยนะครับ ผมก็แนะนำว่า เราลองดูแลรักษาเขาดีๆก่อนนะครับ พยายาม เก็บในกล่องรองเท้านะครับ หรือว่าถ้ามีสารกันชื้นด้วยก็ได้นะครับ ไม่เอารองเท้าไว้ในรถสำคัญสุดนะครับ ไว้ในรถนี่คือแบบอันตรายมากนะ เพราะว่าอะไรครับ ความร้อนสะสมในรถเนี่ยจะมีเยอะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวที่เป็นกาวเคลือบอะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดล่อนได้นะครับ รวมไปถึงถ้ามีการซักหรือล้างทำความสะอาดนะครับ ก็หลีกเลี่ยงการตากรองเท้าที่โดนแดดโดยตรงนะครับ ก็ให้ตากในที่ร่มวิธีก็ไปผึ่งกับตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ได้ คอยร้อนข้างนอกครับ ให้มันเป่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการดูแลแล้วก็ save รองเท้าเราด้วยนะครับ มีหลายๆท่านเจอผมเลยเอามาพูดให้ฟังนะครับ แต่ผมไม่มีปัญหาในส่วนนี้นั่นเอง มาถึงข้อที่สี่นะครับ เปลี่ยนคู่มั่ง เอาสี โอ จี มั่ง ข้อที่สี่นะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือเรื่องความนุ่มของโฟมนั่นเองนะครับ ความนุ่มของโฟมแล้วเป็นยังไงล่ะ คือกว่าผมจะจูนกับเขาติดเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ มันนุ่มเกินไหมมันมันนุ่มอ่ะ มันนุ่มจริงนะ มันโคตรนุ่มที่ผมเคยทำคลิปอ่ะ ดูดิ อันนี้มันแบบ ผมทำให้ดูมันเหมือนแบบพูดอย่างนี้ได้เลย นุ่มมาก นุ่มแบบ นุ่มจัดเลยอ่ะ นุ่มจัดแบบนุ่มจนประหลาดใจนะครับ ซึ่งพอความที่ผมเคยชินนะครับกับ Adios Pro สาม ที่มันมีความนุ่มแน่นนุ่ม firm ของ Lightstrike Pro นะครับ แล้วก็ feeling เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเนาะ Pro สามเนี่ยจะเป็น feel แบบ มีความแน่นแล้วก็รู้สึกว่ามีแรงแบบกดแล้วมันกลิ้งอ่ะ กดแล้วมันกลิ้ง มันไม่ได้มันไม่ได้นุ่มสบายนะครับ มันเป็นความนุ่มแล้วก็สับมันอะไรอย่างเงี้ย พอมาเป็น Pro สี่ปุ๊บเนี่ยมันเจอเป็นนุ่มๆยุบๆด้วยนะ มีความรู้สึกยุบตัวด้วยเวลาเราวิ่งนะครับ แต่ว่า มันได้แรงส่งมากกว่าเดิม ต้องบอกก่อน เออ มันได้แรงส่งมากกว่าเดิม ถ้ามีแรงนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมผมนะ มุมส่วนตัว ถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นคนวิ่งช้า วิ่งช้าแบบผมคำว่าวิ่งช้าคือวิ่งประมาณ pace เจ็ด pace แปด สมมุตินะหกครึ่งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย feeling ของ Adios Pro สาม เนี่ยอาจจะแบบรู้สึก ช่วยเรามากกว่า เออ ในมุมผมนะ มุมส่วนตัวนะ รู้สึกว่า Pro สาม เนี่ยมันจะแน่นกว่า แล้วมันก็จะแบบ มีความกลิ้งอะครับ ความกลิ้งเท้าได้มันกว่าของ Pro สี่ นะครับ ขณะที่ Pro สี่ เนี่ย ตอนแรกๆบอกเลยว่าผมจูนไม่ติดเลย ผมยังรู้สึกว่าแปลกๆเลย เฮ้ย มันนุ่มไปหรือเปล่าวะ ทั้งๆที่เป็นคนที่ติดรองเท้านุ่มนะ แต่พอมาใช้ Pro สี่ ใหม่ๆเนี่ย ใช้คู่เนี่ยเนาะ ใส่ใหม่ๆเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมือนยุบๆอะ แต่มันก็เร่งเว้ย มันเร่งขึ้นเร่งมันด้วย ยิ่งถ้าวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วแบบเร็วของผมคือ pace แบบ พูดง่ายว่า ห้าครึ่งแล้วกัน pace ต่ำกว่า หกอะครับ อันนี้แบบโอ้โห ชัดเจนว่ายังไง Lightstrike Pro ที่จูนมาใหม่ใน Pro สี่ ก็มีความนุ่มเด้งแล้วก็แรงกว่า Pro สาม นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าวิ่งช้าเนี่ยผมยังรู้สึกว่า Pro สาม มันช่วยกลิ้งเท้ามากกว่า ตัวนี้มันจะเป็น feel นุ่มเด้งแล้วก็ยกเท้ามันๆนั่นเองนะ ก็ต้องบอกกันเลยว่าถ้าใครที่วิ่งไม่เร็ววิ่งสไตล์ผมเนี่ยแล้วเคยใช้ Pro สาม มานะ หมายถึงว่าใช้ Pro สาม ชอบ Pro สาม มาเหมือนกันเนี่ย พอมาใช้ Pro สี่ เนี่ยอาจจะต้องตั้งข้อสังเกตเรื่องความนุ่มของโฟมที่ผมว่ามันมันมากไปหน่อย ที่อาจจะต้องจูนก่อน ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่คุณอาจจะต้องปรับตัวหน่อย แต่ถ้าใครที่ไม่เคยใช้ Pro สาม แล้วมาใช้ Pro สี่ เลยเนี่ย แบบไม่ได้ผ่าน Pro สาม มาก่อน มาใช้ Pro สี่ เลยเนี่ย ผมว่า โอ้โห คุณจะโคตรรักรองเท้าคู่นี้เลยนั่นเอง ก็เป็นข้อที่สี่ที่ผม เอามาฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ มาถึงข้อที่ห้านะครับ ก็คือเรื่องการระบายอากาศนะครับ ตัว upper ผมบอกกันเลยว่ายังไงผมก็คิดว่า upper ของ Pro สี่ เนี่ยพัฒนามาได้แบบดีมากนะ เมื่อเทียบกับ Pro สาม โดยเฉพาะเลยนะ Pro สาม เนี่ยบอกก่อนเลยว่าผมลองมาประมาณ หก สี ผมไม่เคยเจอปัญหาโดนกัดเลยสักสีเดียวนะครับ แต่ก็รู้สึกแหละว่า upper มันมีความแข็งแข็งหยาบหยาบสากเท้านะครับ แต่ upper ของ Pro สี่ เนี่ยบอกกันเลยว่า ผมพูดตั้งแต่ตอน unbox แล้วนะว่ามันเป็น feel แบบ เหมือนผ้าปูที่นอนดีๆอ่ะเหมือนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนแพงๆอ่ะคือมันนุ่มสบายมากนะครับ แต่ข้อที่ควรสังเกตก็คือเรื่องการระบายอากาศ ส่วนตัวผมเนี่ยวิ่งคู่นี้นานสุดประมาณชั่วโมงครึ่งไม่เจอปัญหานะ ผมก็รู้สึกว่าปกติเท้าไม่ได้เปียกไม่ได้แบบสะสมความร้อนแต่อย่างใดนะ แต่ผมขอเก็บรวบรวมข้อมูลมาอ้างอิงแล้วกันนะครับ ก็เช่นเดิมผมดูรีวิวของพี่บอย The Running Boy นะครับ พี่บอยเนี่ยบอกว่า เออมีจริงคือน้ำเข้าแล้วไม่ออกเหมือนพี่บอยเอาไปลองใส่น้ำด้วยอะ <laughs> ใส่น้ำเข้าไปในเนี่ยแล้วน้ำมันไม่ออกเว้ยเออก็เลยแบบเฮ้ย จริงเหรอวะเออแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านที่บอกว่าการระบายอากาศเนี่ยมันเทียบเท่าไม่ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของตัว Pro สามเนี่ยมันเป็น breathable mesh เนาะมันก็จะเป็นตะข่ายหยาบๆแหละแต่ว่ามันจะเป็นรูไงซึ่งพอมันเป็นรูเนี่ยมันก็จะระบายอากาศได้ดีนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นเมชแบบออกเหมือนเต็นท์ๆนิดนึงอ่ะเออเพราะฉะนั้นมีการทดสอบแล้วผมก็อ้างอิงข้อมูลนะว่าลองใส่น้ำมาเนี่ยน้ำขังอยู่ข้างในไว้น้ำไม่ออกแต่ผมยังไม่เจออาการนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องพึงระวังนิดนึงครับถ้าสำหรับใครที่ ขี้ร้อนหรือว่าเหงื่อเยอะมากๆจริงๆก็ต้องระวังตรงจุดนี้ไว้สักจุดหนึ่งแล้วกันแต่ผมลองส่วนตัวของผมเนี่ย สิบเค ไม่มีปัญหาแล้วก็มีแผนที่จะเอาไปลงงานโพคาริด้วยนะโพคาริสเวตอีกทีหนึ่งก็คือจะได้ลองยาวๆสักทีแล้วยังไงก็สองชั่วโมง up อยู่แล้วล่ะครับวิ่ง half ของผมเนี่ยก็ต้องมีสักสองชั่วโมงครึ่งขึ้นไปอ่ะเออเพราะนั้นเดี๋ยวลองดูว่าวิ่งยาวๆระยะ half แล้วเนี่ยผมจะเจอปัญหานี้หรือเปล่าแต่ว่าให้เพื่อนๆระวังแล้วก็ตั้งข้อสังเกตไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเมื่อกี้ลองจับๆดูขอแถมนิดนึงได้ไหมผมทำคลิปเปรียบเทียบ ทำคลิปเปรียบเทียบสอง สองรุ่นนี้ไว้อะ พูดไม่ใช่สองรุ่นนี้สองสีนี้เอาไว้นะครับเออเพิ่งลองเนี่ยระหว่างรีวิวลองมาสัมผัสจับๆดูนะครับ ผมว่า ตัว upper ของ Ekiden เนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ยนุ่มกว่าเอออาจจะเพราะผ่านการใช้งานผ่านผ่านการใส่มาแต่ว่าไม่ได้ซักนะแต่คือมีการใส่มีการใช้งานมาประมาณห้าสิบกว่ากิโลแล้วอะผมว่า upper มันมีความ นุ่มขึ้นอะตัวนี้ยังรู้สึกว่าเป็นเต็นท์ตึงๆเนี่ยไม่รู้ว่าแสงไฟมันจ้าหรือเปล่า เต็นท์มันจะยัง upper มันจะยังดูตึงๆแล้วก็ดูแบบมีความแบบแข็งตัวมากกว่านะครับขณะที่ตัวที่ผมใส่มาห้าสิบโลแล้วเนี่ยมันมีความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นกว่าเออเพราะฉะนั้นคิดว่าใช้ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย upper น่าจะมีความนุ่มแล้วก็นวลเท้ามากขึ้นด้วยอันนี้แถมให้อีกข้อหนึ่งแล้วกันเนาะโอเค อีกหนึ่งข้อเถอะ ปัญหาการซื้อขายครับ ข้อนี้ไลฟ์สดไปแล้วนะไลฟ์สดแบบพลีชีพไปแล้วนิดนึงนะครับก็ ต้องตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้นิดนึงแล้วกันนะครับก็คือด้วยความที่มันเป็น demand มันเยอะอะแล้วความต้องการมันเยอะจริงๆนะครับแล้วทีเนี้ย ในตลาดมันก็แบบ มีการแบบหิ้วการ resale การอะไรกันเยอะนะครับก็นิดหนึ่งตอนนี้คิดว่าในช็อปก็ดีนะครับออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Adidas Shop หรือว่าตัวแทนจำหน่าย อารีรันนิ่งอวารินช็อปเลฟรันเนอร์ ร้านอะไรอีกที่เป็นตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยผมว่าหมดแล้วนะครับหมดแล้วก็จะมีพวก resale บ้างนะครับแล้วก็ร้านดังๆในแอปส้มเนี่ยก็อาจจะยังพอมีก็ลองไปดูแล้วกันนี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องตั้งข้อสังเกตอ่ะก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะครับก็ต้องยอมรับกันแล้วกันว่าในเมื่อมันฮอตขนาดเนี้ยเนาะมันก็เลยมีความต้องการสูงแล้วก็วงการ resale ก็กลับมาอีกครั้งแล้วก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมแถมให้แล้วกันสำหรับ Adidas Adizero Adios Pro สี่ นั่นเองนะสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่ผมบอกแล้วว่าผมรู้สึกว่าผมชินกับ Pro สาม มาตลอดนะผมก็ต้องใช้เวลาจูนจริงๆเพราะว่าโฟม Feeling โฟมก็ดี Upper ก็ดีมันเปลี่ยนไปแบบอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะแต่ว่าเราไม่ชินไงแต่หลังจากที่ทำความคุ้นเคยแล้วก็ใช้เขามาเป็นระยะห้าสิบโลไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเออ ต้องยกให้เขาว่ะและนี่ก็มันออกมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมแต่คู่นี้ขายปีเนี้ยผมก็ขอพูดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันว่านี่คือต้องเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ดีที่สุดของปีนี้อีกรุ่นหนึ่งแน่นอนนะครับ นี่ก็ไม่ใช่คลิปแบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้ full review แล้วกันเนาะเดี๋ยวหากินกับคลิปนี้ต่อคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบตั้งข้อสังเกตห้าข้อกับ Adios Pro สี่ แล้วกันเนาะก็ ประมาณนี้ห้าข้อแล้วก็แถมเรื่องการซื้อยากไปอีกข้อหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไป follow page กูรูบ้างไม่รู้บ้างด้วยนะครับตอนนี้ยอด follow ครบ ห้าพัน แล้วขอบคุณมากนะครับแล้วก็ยอด Subscribe ของช่องก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน จะ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่ติดตามแล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับฝากติดตามรับชมคลิปหน้าด้วยว่าผมจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังนะ สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวอำลา Adidas Adidas เลยล่ะ Adidas Adios Pro สี่ สี Ekiden อย่างเป็นทางการครับบ๊ายบาย ไปอยู่กับคนที่ผมไว้ใจด้วยนะ ก็ฝากดูแลเขาด้วยนะ ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ฝากดูแลให้ดีด้วยนะครับ ผมก็รู้สึกว่ารักเขามากเหมือนกันนะ จากที่รู้สึกว่าไม่ชอบตอนนี้ก็ชอบเขาแหละ ฝากดูแลเขาด้วยต่อ เอ้ย ฝากดูแลเขาต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อกับสี โอ จี ยาวๆเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าอีกแน่ ช่วงนี้หากินกับโปรสี่ยาวๆครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ